ด้วยครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่รักเฮ้ย
ไหน
สวัสดีครับเตงเป็นยังไงบ้างเนาะ
มาดึกยังลูก
เอ้ยเนี่ย
ฝากฝาก
หน่อย
อ๋อไพวันหล่อแท้ปะเฮ้ย
เฮ้ย เอาดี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 เอา
ตื่นก่อนนะคะโอ้ยตื่นตั้งนานแล้วครับ อยากใช้นามสกุลนี้หรือเปล่าหรือว่าจะให้ขอใช้ นางสาวประกรณ์ศักดิ์วรรณบุตรเหรอครับนี้เหรอ
อันนี้เราพูด
มีคนบอกว่าแม่อย่าใจร้ายโอ้ยจริงครับเขาใจร้ายมากเลยทุกวันเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเล่นตัวอะไรนะฝนตามจีบยากแล้วทุกวันเนี้ยโอ้โห ปกติไม่ค่อยจีบใครอยู่แล้วมีแต่คนจีบที่แบบนี้เราต้องไปจีบเขาบ้างแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
ลองอะไรนะครับลองพื้นผิดเบอร์ไหมคะเอ้ย ลองพื้นผิดเบอร์ไหมคะหน้าสดครับหน้าสด จริงๆ
ได้นะครับผม
หน้าใสจังน้องฟอร์ดนี่ผมกินเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนี่เลย
ตุนขายอะไรเห็นกินหมดไปกี่ซองแล้ว
สองแล้วครับกินหมดไปสองแล้วพี่ฟอร์ดชอบจริงๆเหลือเท่ากับไม่เคยกิน
สอง โอ้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ อุ้ยน่ารักมากมีคนบอกว่าพี่แพรรี่น่ารักมาก สวัสดีครับทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ใครอันนี้ใคร
เอ่ออุ้ย
ใคร
อุ้ยเอาดี
สวัสดีเจด้วยครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่รักเฮ้ย
ไหน
สวัสดีครับเตงเป็นยังไงบ้างเนาะ
มาดึกยังลูก
เอ้ยเนี่ย
ฝากฝาก
หน่อย
อ๋อไพวันหล่อแท้ปะเฮ้ย
เฮ้ย เอาดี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 เอา
ตื่นก่อนนะคะโอ้ยตื่นตั้งนานแล้วครับ อยากใช้นามสกุลนี้หรือเปล่าหรือว่าจะให้ขอใช้ นางสาวประกรณ์ศักดิ์วรรณบุตรเหรอครับนี้เหรอ
อันนี้เราพูด
มีคนบอกว่าแม่อย่าใจร้ายโอ้ยจริงครับเขาใจร้ายมากเลยทุกวันเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเล่นตัวอะไรนะฝนตามจีบยากแล้วทุกวันเนี้ยโอ้โห ปกติไม่ค่อยจีบใครอยู่แล้วมีแต่คนจีบที่แบบนี้เราต้องไปจีบเขาบ้างแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
ลองอะไรนะครับลองพื้นผิดเบอร์ไหมคะเอ้ย ลองพื้นผิดเบอร์ไหมคะหน้าสดครับหน้าสด จริงๆ
ได้นะครับผม
หน้าใสจังน้องฟอร์ดนี่ผมกินเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนี่เลย
ตุนขายอะไรเห็นกินหมดไปกี่ซองแล้ว
สองแล้วครับกินหมดไปสองแล้วพี่ฟอร์ดชอบจริงๆเหลือเท่ากับไม่เคยกิน
สอง โอ้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ อุ้ยน่ารักมากมีคนบอกว่าพี่แพรรี่น่ารักมาก สวัสดีครับทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ใครอันนี้ใคร
เอ่ออุ้ย
ใคร
อุ้ยเอาดี
สวัสดีเจด้วยครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่รักเฮ้ย
ไหน
สวัสดีครับเตงเป็นยังไงบ้างเนาะ
มาดึกยังลูก
เอ้ยเนี่ย
ฝากฝาก
หน่อย
อ๋อไพวันหล่อแท้ปะเฮ้ย
เฮ้ย เอาดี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 เอา
ตื่นก่อนนะคะโอ้ยตื่นตั้งนานแล้วครับ อยากใช้นามสกุลนี้หรือเปล่าหรือว่าจะให้ขอใช้